ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่ ยนตรกรรม Crossover เอส ยู วี ระดับพรีเมียม New ซี เอ็กซ์ แปด มาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ มีให้คุณเลือกทั้ง สอง แบบ แบบแรกนะครับคือแบบ Gloss Black และแบบที่ สอง คือแบบ Silver ทำให้รถของคุณดูมีชีวิตชีวามากยิ่งขึ้น คอนโซลหน้าดีไซน์ใหม่แบบ Warm Silver และสีเงิน Satin Chrome ให้ความรู้สึกพรีเมียมและหรูหราทำให้รถของคุณดูมีสไตล์มากยิ่งขึ้น Wireless Charger Wireless Apple CarPlay ช่วยให้คุณเข้าถึงความบันเทิงได้อย่างง่ายดาย หลังคาซันรูฟแบบไฟฟ้า ที่นั่งแถว สอง แบบ Captain Seat แยกอิสระซ้ายขวา พร้อม Center Walk Through เชื่อมกับที่นั่งแถว สาม ระบบเปิดปิดประตูท้ายไฟฟ้าแบบ Hand Free ช่วยให้คุณเปิดประตูท้ายได้อย่างสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น ระบบ i-Active Sense เทคโนโลยีความปลอดภัยสุดล้ำที่เพิ่มมาใหม่ ระบบ เอช บี ซี High Beam Control ระบบปรับไฟหน้าสูงต่ำอัตโนมัติ เอ็ม อาร์ ซี ซี with Stop and Go ระบบปรับความเร็วตามรถคันหน้าแบบอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่ง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้ออัตโนมัติ iActive All Wheel Drive และระบบช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีขณะขับขี่แบบ Off-Road Traction Assist New ซี เอ็กซ์ แปด ใหม่ เปิดขายแล้ววันนี้นะครับ ทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ รุ่นแรกเลยรุ่น เอส พี ราคา หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่ สอง นะครับ รุ่น เอส พี Exclusive หก ที่นั่ง ราคา หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท และรุ่นสุดท้ายนะครับ รุ่น เอส ดี แอล Exclusive เครื่องยนต์ Clean Diesel หก ที่นั่งนะครับ ตัวท็อปสุดเลยของเขาราคาอยู่ที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ สามารถทดลองขับได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Mazda Petchaburi นัดหมายทดลองขับล่วงหน้าได้เลย